สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเศรษฐาทวีสินบอกถึงกรณีที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้ความเห็นชอบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่รักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดว่าตนเชื่อว่าทางกรมราชทัณฑ์ได้รับการเสนอเรื่องมาจากโรงพยาบาลตำรวจซึ่งสิทธิของผู้ป่วยต้องมีและตนมั่นใจว่ากรมราชทัณฑ์พิจารณาดูดีแล้วและทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ส่วนเป็นห่วงหรือไม่เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ที่ต่อต้านในเรื่องดังกล่าวนัดชุมนุมปักหลักในวันที่นายกรัฐมนตรีนอนค้างทำเนียบรัฐบาล จะขอผู้ชุมนุมหรือไม่ว่าอย่าเอาการเมืองมาโยงให้เกิดความไม่สงบในช่วงที่กำลังฟื้นตัวเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีบอกว่าตนคิดว่าพวกท่านรู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรในตอนนี้และเป็นไปตามกระบวนการทางกรมราชทัณฑ์ก็ทำเรื่องแล้วโรงพยาบาลตำรวจก็ตอบแล้ว ขณะที่ทางคณะกรรมาธิการตำรวจก็จะเข้าไปตรวจสอบถือว่ามีกระบวนการตามกฎหมายที่ถูกต้องตนว่าอย่าให้เกิดความไม่สงบเกิดขึ้นเลยซึ่งก็แล้วแต่เพราะถือเป็นสิทธิของแต่ละคน ยืนยันว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขอใช้คำว่าไม่อยากให้เกิดบรรยากาศทำนองนี้เกิดขึ้นจะดีกว่าเพราะเราเองพยายามทำให้มันดีขึ้น ผู้สื่อข่าวก็เห็นว่าเราพยายามทำอย่างเต็มที่ทุกรายละเอียดขณะเดียวกันปลีกย่อยเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วต้องเข้าใจว่ามีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำต่อแล้วตนพยายามทำต่อก็ไม่ได้หยุดยั้ง หลังจากลงพื้นที่วันนี้ต้องไปประชุมเพื่อสรุปว่าต้องทำอะไรกันต่อซึ่งในที่ประชุมที่สื่อเข้าไปด้วยก็จะเห็นว่าไม่ใช่ว่าหลายเรื่องนั้นราบรื่นบางเรื่องงบประมาณยังขาดดุลต้องใช้งบสนับสนุนจากภาครัฐ ส่วนต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมสถานการณ์หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าตนมั่นใจฝ่ายความมั่นคงที่เขาจะดูแลอย่างดีไม่เป็นไร ส่วนกังวลหรือไม่ที่จะทำให้การทำงานไม่ราบรื่นนายกรัฐมนตรีบอกว่ากังวลทุกเรื่องทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า การท่องเที่ยวและม็อบกังวลเหมือนกันทุกเรื่องเพราะแบกความคาดหวังของประชาชนเจ็ดสิบกว่าล้านคนเรามีหน้าที่ต้องทำกันต่อไปหน้าที่ของตนก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดและหน่วยงานต่างๆเขาพยายามทำดีที่สุดซึ่งต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันตรงไหนให้คำแนะนำได้ตรงไหนที่พูดได้ก็ต้องพูด ก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกเอกสารข่าวชี้แจงระบุว่าตามที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนายทักษิณชินวัตรออกรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลภายนอกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพบว่านายทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการโดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและเนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจส่งผลต่อชีวิตเห็นควรส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังและยังคงรักษาตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนั้น กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าขณะนี้นายทักษิณชินวัตรได้ออกไปรับการรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจเกินระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรับทราบถึงอาการป่วยของนายทักษิณซึ่งแพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการที่ต้องเฝ้าระวัง โดยแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิต เพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจึงได้รายงานมายังกรมราชทัณฑ์ เพื่อดำเนินการพิจารณาตามกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ระบุไว้ว่ากรณีผู้ต้องขังพักรักษาตัวที่สถานที่รักษาเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการดังนี้ กรณีพักรักษาตัวเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันให้มีหนังสือขอความเห็นจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นแพทย์ ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีทราบต่อไป อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาจากความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาที่พิจารณาแล้วมีความเห็นว่ายังต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งมีความครบถ้วนตามกฎหมายจึงพิจารณาเห็นชอบเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นายทักษิณอยู่รักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยแพทย์ผู้ทำการรักษาเฉพาะทาง และหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงที โดยกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการปฏิบัติตามกฎกระทรวงจึงรายงานให้รัฐมนตรีทราบต่อไปซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกรมราชทัณฑ์ยังคงยึดหลัก สิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ต้องขังพึงได้รับตามมาตรฐานสากลรวมถึงเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณของแพทย์ข้อมูลส่วนบุคคลหรือการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นต้องได้รับคำยินยอมจากเจ้าของข้อมูลด้วยกรมราชทัณฑ์จึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยออกสู่สาธารณชนได้ ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตลอดจนประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบสาม และข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกร พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งแพทย์ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด